วันนี้พาไปชมรถ VIP สุดหรูระดับผู้นำรถครอบครัวขนาดใหญ่ ที่คุณก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ไปดูกันว่ามีความพิเศษและน่าใช้ขนาดไหน คุ้มค่าคุ้มราคามากน้อยแค่ไหนไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับทางช่องทาง YouTube หรือแฟนเพจ Facebook มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับผมเป็นต่อนะครับพามาชมรถหรูนะฮะรถ VIP ต้องบอกว่าขนาดใหญ่นานๆผมได้มารีวิวทีหนึ่งก่อนหน้านี้ผมรีวิวในส่วนของ Hyundai H1 ไปนะครับหลายท่านนะฮะถามเข้ามาว่ามี Alphard Vellfire ไหมที่ราคาเรียกได้ว่าต่ำหน่อยนะฮะเพราะส่วนใหญ่ต้อง เล่าให้ฟังก่อนว่าถ้าหลายคนที่ดูรถครอบครัวหรือว่ารถ VIP รถขนาดใหญ่รถตู้นะฮะใช้งานในครอบครัวขนาดใหญ่ หลายคนก็จะนึกถึง Alphard Vellfire หรือ Hyundai ก็แล้วแต่แต่อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วว่า Alphard Vellfire จะไปเทียบกับ Hyundai ไม่ได้ไม่ใช่รถเกรดเดียวกัน Hyundai ก็จะเป็นดีเซล เป็นรถที่ใช้ในเกณฑ์รถตู้นะฮะช่วงล่างจะคนละแบบแต่ Alphard Vellfire จะเป็นรถหรูรถ ครอบครัวที่อเนกประสงค์และที่สำคัญราคาจะต่างกันเยอะมากรถใหม่ 3-4 ล้านนะครับกับรถใหม่ล้านกว่าบาทมันจะคนละอย่างวันนี้ผมพาไปชมความคุ้มค่าที่อยู่ด้านหลังของผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับสำหรับคันนี้นะสีขาวมุกด้วยสีขาวมุกนะครับเป็น TOYOTA ALPHARD 2.4 เป็นตัว V ปี 2009 นะครับรอบคันนะฮะคันนี้ จากโรงงานเดิมๆนะฮะก็ต้องบอกว่าเรื่องของ ออปชั่นหรือว่าหน้าตาของทาง Alphard นะครับเป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่ยุคแรกๆของเขาอยู่แล้วนะครับสมัยก่อนใครที่หารถกลุ่มนี้อยู่นะครับต้องบอกว่ามีต่ำๆก็ต้องมี3ล้าน4ล้านนะถึงเป็นเจ้าของได้ในยุคนั้นนะครับพอเวลาผ่านไปนี่นะครับวันนี้ผมพามาชมคันนี้ผมบอกราคาก่อนคลิปเลยเพื่อให้ดูถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาว่าออปชั่นที่มีนะฮะหลายคนคงทราบแล้วแหละในราคาค่าตัวคันนี้นะครับ 899,000 บาทนะครับ 899,000 บาทมาดูกันว่าคุ้มค่าและน่าใช้แค่ไหน ให้ดูรอบคันกันนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์นะจะมีสัญลักษณ์ผมว่ามันเหมือน Transformer ยังไงไม่รู้นะตัวใหม่ๆมานี่เป็น minor change ตัวใหม่นี่โหสุดยอดมากนะครับเรื่องของหน้าตากระจังหน้าที่เป็น สี่ชั้นแบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของทาง Alphard อยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้โคมไฟนะฮะขนาดใหญ่นะดวงขนาดใหญ่ที่มีโปรเจคเตอร์มาให้นะครับเป็นไฟตัวนี้ไฮโดรเจนที่แยกออกมาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วรวมในโคมเดียวหมดเลยนะครับมันจะเป็นไฟเลี้ยวไฟหรี่แล้วก็ไฟสูงต่ำนะฮะที่รวมในนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะครับมีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้าเรียกได้ว่าเซ็นเซอร์รอบคันกันเลยทีเดียวนะครับล้อนะฮะก็จะเป็นขอบ17นะครับมีเป็นยางมิชลินนะครับ เดี๋ยวนะผมดูนิดนึงนะครับ ยางมิชลินขอบ17นะ2 2 2 5 60 R17 นะครับตัวนี้ก็ถือได้ว่า โตโยต้าให้ความนิ่มนวลมากับล้อที่เต็มซุ้มดีพอสมควรนะครับขยับมาด้านข้างก็จะมีในเรื่องของ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับมีไฟสองมุมนะมีไฟมองมุมให้ด้วยไม่ใช่ กระจกมองมุมไม่ใช่ไฟมองมุมกระจกมองมุมนี่นะฮะที่ รถใหญ่ๆนะต้องมีนะครับเพื่อความปลอดภัยในการไม่ว่าจะเป็นถอยหรือว่าขยับรถนะฮะเพื่อให้ดู สิ่งกีดขวางด้านข้างด้านหลังนะครับ นะขยับมานิดนึงก็จะ เป็นประตู ขนาดใหญ่ที่เป็นประตูแบบนี้ซึ่งนะฮะหลายคนนะครับผม เคยเจอนะฮะลูกค้าบางคนเนี่ย คือถ้าเป็นรถธรรมดาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีชายด้านล่างใช่ไหมครับมันจะมีชายด้านล่างอยู่ตรงนี้แล้วชิ้นประตูเนี่ยจะอยู่ด้านบนทีนี้มันจะแยกกันไงแต่ทีนี้ถ้าเป็นเอาผาดหรือเวลไฟหรือฮุนไดก็แล้วแต่นะเวลาเปิดเนี่ยอยากให้ระวังนิดนึงนะฮะเห็นไหมครับเขาจะเปิดมาทั้งบานตัวนี้เลย เวลาชนเนี่ยมันจะชนฟุตบาทหรือสิ่งกีดขวางได้นะครับตอนนี้ระวังนิดนึงนะครับซึ่งเป็นประตูขนาดใหญ่ที่ดู สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในอีกทีดูรอบคันกันหน่อยดูรอบคันกันก่อนนะครับบอกไปแล้วนะครับคันนี้ปี 2009 899,000 บาทนะครับด้วยเทคโนโลยีเองหรือว่าด้วยหน้าตารูปลักษณ์ผมชอบนะครับเพราะว่าใฝ่ฝันนะใครหลายคนที่มีครอบครัวขนาดใหญ่ก็คงใฝ่ฝันที่จะเป็นเจ้าของอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับด้านท้ายเป็นไฟ LED นะครับมีไฟถอยที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเข้ามาด้านในนะครับไฟถอยคันอื่นก็จะอาจจะอยู่ข้างๆนะอะไรแต่ของทางโตโยต้าจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับเอาผาด นะครับสัญลักษณ์โตโยต้าขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นรถนำเข้าโดยอีตันนะครับใครที่หารถหรูก็คงทราบดีนะครับนำเข้ารถเกรดพรีเมียมอยู่แล้วนะครับผมนะด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนนะครับเซ็นเซอร์ถอยเช่นเดียวกันด้านหลังรอบคันนะครับ โอเคมาดูภายในกันหน่อยนะครับ ต้องบรรยายทั้งวันจะหมดไหมครับ เพราะออปชั่นของทางรถ หรูนะฮะก็ต้องบอกว่า นี่เห็นไหมฮะภายในนะครับสวยงามนะครับเบาะไม่แตกไม่ลอกแน่นอนนะครับเบาะตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับถ้ารุ่นแรกๆนะครับคนขับเบาะคนขับเนี่ยจะเป็น แบบแมนนวลอยู่นะครับแต่ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยให้มีความรู้สึกว่า คนขับเองก็ไม่เหมือนคนขับรถธรรมดาเป็นเจ้าของรถด้วยนะครับดูเป็น VIP ขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยเองนะครับ Airbag 9 จุดนะถ้าเป็น Toyota Alphard โมเดลนี้นะครับก็เรียกได้ว่า ความปลอดภัยมาเต็มนะครับผู้โดยสารเองก็มีม่าน อะไรต่างๆที่บอกถึงความ ปลอดภัยนะครับคันนี้คอนโซลลายไม้นะครับนะฮะ พวงมาลัยนะครับทรงสีก้านแบบนี้นะครับมี multifunction นะครับแล้วก็ Cruise Control จะอยู่ด้านล่างนะครับจะเป็นเอกลักษณ์ของทาง Toyota อยู่แล้วที่เป็นแบบ ก้านแบบนี้นะครับ set reset นะครับแล้วก็เป็น Push Start แล้วนะครับเป็นกุญแจ Smart Keyless ที่เป็นต้นแบบของรถ รุ่นใหม่ๆนะครับที่ใช้เป็นกุญแจ Smart Keyless หมดแล้วนะครับมี Memory เบาะให้ด้วยนะคนขับนะครับเปลี่ยนตำแหน่งของผู้ ขับขี่ให้ตรงตามสรีระหรือว่าความต้องการของแต่ละคนเซตไว้ได้เลยนะครับ กุญแจก็จะประมาณนี้นะครับกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามารถที่จะเปิดประตูนะครับสไลด์นะครับซ้ายขวาได้ด้วยนะครับใครที่ เรียกได้ว่า VIP อยากนั่งอยู่แล้วก็ อยู่ข้างนอกนะฮะกดเปิดปิดประตูจากรีโมทได้เลยนะครับอันนี้ระบบการทำงานไฟฟ้าทุกอย่างสมบูรณ์นะฮะเห็นไหมครับนะครับผมกดจากรีโมทได้เลยนะครับก็กดAlphard Vellfire ก็อย่างที่บอกครับมี กดจากรถก็ได้นะครับกดจากตำแหน่งคนขับก็ได้หรือจะกดจากรีโมทเองก็ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นความสะดวกสบายมีให้เต็มเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นบนรถแล้วก็สตาร์ทให้ดูหน่อยนะครับดูเลขไมล์นะครับดู การใช้งานของรถกันหน่อย ตัวนี้หน้าจอก็จะเป็น JVC นะเปลี่ยนเป็นหน้าจอ JVC มาให้แล้วนะครับประมาณ7นิ้วนะครับประมาณ7นิ้วนะครับ CD เล่นแผ่นทั่วไปนะครับก็เรื่องของแอร์นะครับระบบควบคุมอุณหภูมิต่างๆแยกซ้ายขวานะครับเป็นแบบ Dual Zone นะครับแยกซ้ายขวาเป็นดิจิตอลนะครับควบคุมง่าย นะครับแอร์หลังอะไรเงี้ยก็กดจากนี้ได้เลยควบคุมจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นะฮะ Dual Front หน้าก็ทำงาน2อันหรือว่าจะแยกทำงานต่างหากพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับใช้งานง่ายครับเพราะปุ่มต่างๆรวมไว้ตรงนี้อยู่แล้วคันเกียร์ก็ เป็นขนาดเป็นแบบขั้นบันไดที่นะที่ผมบอกว่ามันใกล้นะฮะมันหมายความรู้สึกว่ามันขยับไม่ไกลมากบางคันมันขยับจนแบบ เลื่อนไปไกลไงแต่ตัวเนี้ยนะครับถือว่า Toyota เขาทำได้ดีมากพอสมควรนะครับ เป็นช่องเก็บของนะครับ ใครที่อยากไปอัปเกรดเป็นจอ Android อะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยนะครับมีคู่มือการใช้งานนะครับ Book Service อยู่ครบเลยนะครับ เนี่ยนะครับอยู่ครบเลยนะฮะใครที่ อยาก อยากได้รถครอบครัวที่นะฮะสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับผมถือว่าสมบูรณ์เพราะบางคันเนี่ยนะครับพวงมาลัยลอกหมดแล้วนะครับคอนโซลเองวางตุ๊กตาตุ๊กตุนอะไรไม่รู้เต็มไปหมดทำให้เป็นรอยนะครับแต่คันนี้เรียกได้ว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะเปิดนะครับ ประตูนะครับซ้ายขวาหรือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสลูปนะฮะสามารถที่จะควบคุมการทำงานจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านหลังนะด้านหลัง นะครับ เนี่ยนะฮะเปิดซันรูฟได้ด้วยนะครับซันรูฟ moonroof ด้านหน้าเป็น moonroof นะครับสามารถปิดได้นะครับ จอตัวนี้จากโรงงานนะตัวนี้จากโรงงานนะครับติดตั้งมาจาก กับรถเลยนะครับไม่ใช่จอติดตั้งเพิ่มหรือลูกค้าจะไปอัปเดตอะไรก็ว่ากันไปได้นะครับ เบาะนั่งสบายผมว่านั่งสบายมากเลย นะครับ ออปชั่นของ รถครอบครัวเนี่ยใครที่หาอยู่อยากได้รถตู้สักคันไว้ใช้งานในราคา 800,000 กว่าบาท 900,000 ตีไว้ 900,000 แล้วกัน ผมมองว่าหนึ่งในตัวเลือกนั้นควรจะเป็นรถกลุ่มนี้เพราะด้วยออปชั่นหรือว่าการใช้งานประโยชน์การใช้งานที่บ่งบอกถึงรถผู้บริหารหรือรถครอบครัวจริงๆมันควรจะมีครบทุกอย่างนะครับมันจะเป็นเนี่ยด้านข้างก็จะมีตัวดันเบาะด้วยนะตัวดันขาตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่โดยสารด้านข้างนะครับตรงกลางนะครับคอนโซลวางแก้วเยติได้เลยสบายนะครับรีโมทมีให้ถึง2อันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟ power outlet ให้ด้วยนะครับช่องเก็บของอันนี้เป็นกำมะหยี่ ทำได้ดีนะครับเพราะว่าช่องเก็บของที่เป็นกำมะหยี่เนี่ยมีความรู้สึกว่าเวลาถ้าเราเอื้อมมือไปสัมผัสหรืออะไรก็แล้วแต่มันความรู้สึกมันดีไง นะครับ โอเคนะครับที่เก็บแว่นตานี่นะครับ ทำงานได้หมดคือผมพยายามจะใช้งานทุกชิ้นนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าอุปกรณ์การทำงานการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆยังใช้งานได้ดีนะครับอันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับเครื่องเงียบนะฮะถือว่า เงียบมากเรียบไม่สะดุดเลยนะครับ เลขไมล์นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 285,000 กิโลแล้วกันนะครับ 285,000 กิโลรถปี 2008-2009 นะครับรถ ก็เฉลี่ยปีละประมาณ 20,000 กว่ากิโลนะถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่าไม่เยอะ 20,000 กิโลเนี่ย เป็นการใช้งานทั่วไปเลยนะครับถ้าขึ้นหลัก 30,000 กิโลต่อปีอย่างเงี้ยอันนี้เยอะแล้วนะครับถ้า 20,000 กว่ากิโลหรือ 10,000 กว่ากิโลนิดๆพวกเนี้ยนะครับถือว่าการใช้งานปกตินะครับไม่ 285,000 กิโลเมตร นะครับแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าดู <laughs> คนส่งยังสวยอยู่เลยนะครับโอเคนะไปดูด้านหลังกันหน่อยครับออยเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทไว้เลยแล้วกันนะครับเพราะออปชันเยอะมากนะครับด้านหลังก็เป็นประโยชน์การใช้งานที่ ด้านหลังจะเป็น manual นะครับเป็น manual แต่ว่าก็เรียกได้ว่ามีครบนะฮะเห็นไหมครับเบาะก็สามารถที่จะพับ นี่เห็นไหมยื่นแล้วก็นอนได้เลยนะครับปรับเบาะเอนพิงหลังนอนอะไรก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะทำได้หมดเลย เป็นรถ VIP ของแท้นะครับเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นระดับผู้บริหารหรือรถครอบครัวให้คุณพ่อคุณแม่นั่งอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ควรจะมีพนักพิงด้านขาตรงนี้ด้วยนะครับเป็นที่ วางขาดันขาตรงนี้นะครับเพื่อความ สบายนั่งไกลๆแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวเวลาดูทีวีเองหรือว่าการ นั่งต่างๆก็ให้ดูมีความรู้สึกว่าสบายมากขึ้นเห็นไหมครับจะมีที่วางแขนนะครับทั้งฝั่งนู้นด้วย นะครับเนี่ยฮะนั่งสบายนะครับด้านหลังก็ไม่ใช่ว่านั่งไม่สบายนั่งจะแคบนะด้านหลังก็นั่งถือว่าใช้ได้นะครับนั่งได้ นะครับเบาะขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับอย่างที่บอกครับเป็นรถ ถ้าเอาหลักๆก็แค่6ที่นั่งนะครับถ้าจะ7ที่นั่งก็นั่งได้ครับแต่มีความรู้สึกว่าถ้า6ที่นั่งจะพอดีกว่านะครับตรงจุดนี้จะดู พอดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่ง ด้านในนะครับ นี่นะฮะ มีความรู้สึก VIP ขึ้นมาทันทีเลยนะครับเราสามารถที่จะควบคุมนะฮะแอร์ด้านหลังจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ฮะแอร์ก็จะออก มาด้านข้างอันนี้ผมพยายามใช้อีกแล้วใช้งานได้หมดนะครับใช้งานได้ทุกปุ่มมีที่ มือจับอยู่ตรงนี้นะฮะเพื่อให้ดึงขึ้นมาได้อันนี้ดีหรือเราจะดึงตรงนี้ก็ได้นะครับเวลาเรานั่งนะครับ ใช้ได้นะครับตัวนี้มีที่ว่า ห้อยของนะครับแม็ก5กิโลหรือเปล่า4กิโลนะตรงนี้ นะครับแอร์ก็จะเป็นดิจิตอลเหมือนกันด้านหลังนะครับแล้วก็มี auto แล้วก็เปิดสลูปจากตรงนี้ก็ได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะเปิดได้ด้วยอันนี้ใช้งานได้ <laughs> ผมพยายามกดนะพยายามกดทุกจุดนะครับให้ดูว่า ระบบการทำงานนะยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับใครที่หาอยู่ รถคันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าดูจากภายในเนี่ยสะอาดมากและก็ในเรื่องของการดูแลรักษาเห็นไหมครับพวกเสาเก๋งพวกนี้เสา A เสา B ก็แล้วแต่นะผมว่าเสา B เนี่ยสำคัญเพราะว่า เป็นจุดที่ขึ้นลงบ่อยไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือว่าผู้โดยสารตรงนี้จะเปื้อนเร็วแล้วก็มีรอยเอาง่ายๆมีรอยนะครับโอเคด้านในถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไปดูห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับสำหรับ ภายในเครื่องยนต์ของ TOYOTA ALPHARD คันนี้นะครับผมดูพร้อมท่านผู้ชมเลย <laughs> นะครับโอเค ไปดูกันหน่อยนะครับโอ้นะฮะในห้องเครื่องยนต์ถือว่าสะอาดแล้วก็ดูเรียบร้อยมากนะครับไม่มีคราบน้ำมันอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าผมดูส่วนใหญ่ผมจะดูตรงปะเก็นมีคราบน้ำมันมีอะไรไหมนะครับที่ดูถึงความเสียหายของคราบน้ำมันอะไรอย่างนี้นะครับผมถือว่าคันนี้สมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์มากดูที่หัวน็อตเลยครับออยครับเห็นไหมครับหัวน็อตไม่ขยับเลยคันนี้เห็นไหมครับ นะฮะสวยเลยนะครับ สติ๊กเกอร์บาร์โค้ดต่างๆยังอยู่นะครับอย่างที่บอกเป็นรถนำเข้านะฮะตัวนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยนะครับนี่ฮะสมบูรณ์นะครับยังอยู่นะฮะต้องบอกว่ายังอยู่ครบนะครับ เห็นไหมนะครับคานหน้าต่างๆนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นตัวรหัสเครื่อง 2AZFE นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2,400 ซีซีนะครับแล้วก็ 170 แรงม้านะครับเหมาะนะฮะการใช้งานในเมืองเองหรือว่าการใช้งานเดินทางไกลอะไรก็แล้วแต่นะครับมีรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวท็อปกว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 3,500 ซีซีตัวนั้นก็จะ อัตราการสิ้นเปลืองก็จะสูงกว่านะครับดังนั้นตัวนี้นะจึงเหมาะการใช้งาน ในเมืองแล้วก็นอกเมืองพอสมควรนะครับ แจ้งราคากันไปแล้วบอกกล่าวราคากันไปแล้วนะครับ 899,000 บาทย้ำอีกทีนึงนะครับใครที่สนใจนะใครที่สนใจคันนี้ผมต้องบอกว่าไม่นานแน่นอนนะครับสำหรับราคานี้นะครับสีขาวด้วยนะครับสมบูรณ์ทุกอย่างผมพาชมแล้วนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆ VIP สุดๆแล้วก็ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับใครที่หาอยู่นะผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อย 090-521-4444 090-521-4444 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ID Line ด้วยเลยทักไลน์มาคุยกันครับอยากได้อยากจับจองอยากเป็นเจ้าของหรืออยากลองขับนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะและก็สละเวลานะครับติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีในทุกๆคลิปนะครับวันนี้ผมเป็นต่อนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับมีรถอะไรที่น่าสนใจผมจะพามาชมอีกทีหนึ่งวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ